ปัญญาประดิษฐ์กับการสูญสิ้นของอาชีพ คลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การมาถึงของปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาเทคโนโลยี แต่เป็นการก่อให้เกิดคลื่นสึนามิทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเข้ามากวาดล้าง และปรับเปลี่ยนโครงสร้างตลาดแรงงานทั่วโลก ในขณะที่ เอ ไอ มอบโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างประสิทธิภาพและความมั่งคั่ง ก็เป็นที่แน่ชัดว่าอาชีพจำนวนมากที่เคยเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจกำลังเผชิญหน้ากับการถูกทดแทน การตัดสินว่าอาชีพใดจะหายไปนั้นมีหลักเกณฑ์ง่ายๆคืองาน ที่มีลักษณะซ้ำซาก เป็นแบบแผนและใช้การประมวลผลข้อมูลในปริมาณมากอาชีพเหล่านี้คือเป้าหมายหลักที่ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติ จะเข้ามาแทนที่เนื่องจากสามารถทำได้รวดเร็วแม่นยำและต่อเนื่องยาวนานกว่ามนุษย์โดยไม่มีความเหนื่อยล้า กลุ่มที่หนึ่ง งานธุรการและงานข้อมูล The Clerical and Data Handlers กลุ่มอาชีพแรกที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดคือบรรดาผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดการเอกสารและข้อมูลพื้นฐานมา โดยตลอดพนักงานป้อนข้อมูลจะถูกทดแทนอย่างสมบูรณ์ เพราะระบบการรู้จำตัวอักษร และการประมวลผลภาษาธรรมชาติ สามารถนำเข้าและจัดเรียงข้อมูลได้เองอย่างถูกต้องแม่นยำ นอกจากนี้เสมียนและพนักงานธุรการที่เคยรับผิดชอบ การจัดตารางเวลาการร่างอีเมล การจัดเก็บเอกสาร หรือการตอบคำถามซ้ำๆจะพบว่าหน้าที่ส่วนใหญ่ของตนเองถูกโอนไปให้โปรแกรมจัดการอัจฉริยะภารกิจของพวกเขากลายเป็นเพียงการดูแลระบบเท่านั้น กลุ่มที่สอง งานโรงงานและการขนส่ง The Production and Logistic Workers แรงงานในสายการผลิตที่มีลักษณะการประกอบซ้ำๆ ในโรงงานอุตสาหกรรมถูกแทน ที่ด้วยแขนกลและหุ่นยนต์ อัตโนมัติมานานแล้วแต่ เอ ไอ จะทำให้หุ่นยนต์เหล่านั้นสามารถตัดสินใจและปรับตัวเข้ากับรูปแบบการผลิตที่ซับซ้อนขึ้นได้ ในส่วนของการขนส่งอาชีพที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือคนขับรถบรรทุก และคนขับแท็กซี่ เทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับได้พัฒนาไปถึงจุดที่สามารถนำมาใช้งานจริง ในสภาพแวดล้อมที่คาดเดาได้เช่นการขนส่งสินค้าระหว่างเมืองแม้จะมีข้อจำกัดทางกฎหมายอยู่บ้าง แต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็ทำให้ความจำเป็นในการมีคนขับที่เป็นมนุษย์ค่อยๆลดลง กลุ่มที่สาม งานบริการลูกค้าและการเงินเบื้องต้น The Customer Service and Basic Finance ในด้านการบริการพนักงานคอลเซ็นเตอร์ที่ทำหน้าที่ตอบคำถาม มาตรฐานและแก้ไขปัญหาที่พบบ่อย จะถูกแทนที่ด้วยระบบตอบรับอัตโนมัติอัจฉริยะ แชทบอทและไวท์บอท ซึ่งสามารถโต้ตอบได้อย่างเป็นธรรมชาติ และให้บริการได้ตลอดเวลา ในภาคการเงินนักบัญชี และผู้ทำบันทึกทางการเงินเบื้องต้น จะพบว่าโปรแกรมบัญชีอัจฉริยะสามารถบันทึกธุรกรรม ประมวลผลใบแจ้งหนี้และกระทั่งตรวจสอบความผิดปกติทางการเงินได้ โดยอัตโนมัติงานของมนุษย์ จะถูกจำกัดอยู่เพียงการตีความผลลัพธ์ และการให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์เท่านั้น กลุ่มที่ สี่ งานสื่อสารและงานสร้างสรรค์ที่ไม่ซับซ้อน The Basic Content Creators แม้แต่งานที่เคยต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่สามารถรอดพ้นได้นักเขียนเนื้อหาหรือนักข่าวที่ต้องเขียนรายงานข่าวพื้นฐานข้อมูลสภาพอากาศ หรือการสรุปผลการแข่งขันกีฬาจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องมือ เอ ไอ ที่สามารถสร้างบทความตามรูปแบบสำเร็จรูปได้อย่างรวดเร็ว ในทำนองเดียวกันนักแปลภาษาที่เคยทำหน้าที่แปลเอกสารทั่วไป หรืองานที่ไม่จำเป็นต้องใช้บริบททางวัฒนธรรม ที่ลึกซึ้งจะถูกระบบแปลภาษาอัตโนมัติเข้ามาแทนที่อย่างสมบูรณ์ ข้อสรุป การปรับตัวคือทางรอด อาชีพเหล่านี้อาจไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืน แต่จะค่อยๆลดจำนวนลง และเปลี่ยนไปสู่บทบาท การควบคุมดูแลระบบแทนที่การทำงานโดยตรงการอยู่รอด ในยุค เอ ไอ จึงขึ้นอยู่กับความสามารถของมนุษย์ ในการยกระดับทักษะไปสู่งานที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ดีนั่นคือความคิดสร้างสรรค์ที่ก้าวหน้าการคิดเชิงวิพากษ์การมีปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ และความสามารถในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แนวทางสำหรับทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการในอนาคต การปรับตัวในยุคปัญญาประดิษฐ์ เมื่อเรายอมรับว่าปัญญาประดิษฐ์กำลังจะเข้ามาทดแทนงาน ที่มีลักษณะซ้ำซาก และเป็นกิจวัตรเราก็ต้องหันมามองอีกด้านหนึ่งว่า แล้วความสามารถแบบใดกันแน่ที่ เอ ไอ ยังไม่สามารถเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์ และจะเป็นทักษะสำคัญที่ทำให้มนุษย์ยังคงมีคุณค่าในตลาดแรงงานอนาคต ความสามารถเหล่านี้มักถูกเรียกว่าทักษะแห่งอนาคต ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสามเสาหลัก หนึ่ง ทักษะด้านความคิดและการตัดสินใจ Cognitive and Decision Making Skill ปัญญาประดิษฐ์เก่งกาจในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อหาคำตอบแต่ยังไม่เก่งเท่ามนุษย์ ในการตั้งคำถามที่ถูกต้อง และทำความเข้าใจบริบทที่ซับซ้อน การคิดเชิงวิพากษ์และการประเมิน Critical Thinking and Evaluation เศร้าความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับจาก เอ ไอ ตั้งคำถามถึงสมมติฐานและตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ที่มีข้อมูลไม่สมบูรณ์ หรือมีความขัดแย้ง การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ Strategic Decision Making เศร้าการใช้ข้อมูลที่ เอ ไอ ประมวลผลออกมาเพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ ในระยะยาวหรือการวางแผนธุรกิจที่ต้องอาศัยการทำนายพฤติกรรมของมนุษย์และตลาด สอง ทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และการแก้ไขปัญหา Creativity and Complex Problem Solving แม้จะมีเครื่องมือสร้างสรรค์คอนเทนต์ของ เอ ไอ แต่การสร้างสรรค์ที่แท้จริงยังคงต้องมาจากประสบการณ์และความรู้สึกของมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรม Innovative Creativity เศร้าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ที่ไม่มีข้อมูลพื้นฐานอยู่ก่อน หรือการผสมผสานแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อแก้ปัญหาในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เอ ไอ ทำซ้ำจากสิ่งที่เรียนรู้แต่ไม่สามารถคิดนอกกรอบได้อย่างมนุษย์ การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน Complex Problem Solving เศร้าปัญหาที่ไม่มีคำตอบเดียว หรือต้องอาศัยความเข้าใจในระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างยุ่งยาก ซึ่งมักเป็นปัญหาในระดับสังคมองค์กร หรือระดับโลก สาม ทักษะด้านสังคมและอารมณ์ Social and Emotional Skill นี่คือจุดที่มนุษย์มีอำนาจเหนือกว่า เอ ไอ อย่างชัดเจน ความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจเป็นกุญแจสำคัญ ความฉลาดทางอารมณ์และการเห็นอกเห็นใจ Emotional Intelligence and Empathy เศร้าความสามารถในการเข้าใจและตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานลูกค้าหรือผู้ป่วย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในอาชีพที่ต้องทำงานบริการหรือการดูแลสุขภาพ ภาวะผู้นำและการโน้มน้าวใจ Leadership and Persuasion เศร้าการสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างความเชื่อมั่น และการเจรจาต่อรอง เพื่อนำพาผู้คนให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้บริหารและผู้นำทุกระดับ การทำงานร่วมกับมนุษย์และ เอ ไอ Human เอ ไอ Collaboration เศร้าทักษะในการใช้เครื่องมือ เอ ไอ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการทำงานร่วมกันโดยมนุษย์ ทำหน้าที่กำหนดทิศทางตีความผลลัพธ์ และตรวจสอบความผิดพลาดของ เอ ไอ กล่าวโดยสรุปการปรับตัวในยุคนี้คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้ปฏิบัติงาน ที่ทำตามคำสั่งไปเป็นผู้กำหนดทิศทางที่ใช้ปัญญาของตนเองรวมกับเครื่องมือ เอ ไอ เพื่อสร้างสรรค์คุณค่าใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม อาชีพที่กำลังเติบโตซึ่งเน้นการใช้ทักษะด้านสังคมและอารมณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์และการดูแล ในขณะที่ระบบอัตโนมัติของปัญญาประดิษฐ์กำลังเข้ามาจัดการกับงานที่ใช้ตรรกะและข้อมูลอาชีพที่เติบโตอย่างรวดเร็วกลับเป็นกลุ่มที่ต้องอาศัยทักษะด้านสังคม และอารมณ์อย่างลึกซึ้ง Soft Skill ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ยังคงขาดหายไปนั่นคือความสามารถในการเชื่อมโยงทางอารมณ์ความเห็นอกเห็นใจ และการจัดการความสัมพันธ์ของมนุษย์อาชีพเหล่านี้คืออนาคตของตลาดแรงงานที่มุ่งเน้นการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มที่ หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตและการดูแล Mental Health and Care Specialists ในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียดและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน เอ ไอ อาจสามารถช่วยวินิจฉัยโรคเบื้องต้นได้แต่ไม่สามารถให้ความสบายใจ และความเข้าใจในระดับมนุษย์ได้ นักจิตบำบัดและนักให้คำปรึกษา Psychotherapists and Counselors เศร้าอาศัยการสร้างความไว้วางใจ การรับฟังอย่างตั้งใจ และการวิเคราะห์อารมณ์ที่ละเอียดอ่อนเพื่อช่วยให้ผู้คนจัดการกับปัญหาทางอารมณ์ และจิตใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล Nurses and Healthcare Professionals โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่ต้องมีการสัมผัสกับผู้ป่วยสูงเช่น การดูแลผู้สูงอายุหรือการดูแลผู้ป่วย ในระยะวิกฤตความเห็นอกเห็นใจ และการจัดการอารมณ์เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการรักษา กลุ่มที่ สอง ผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนรู้และการพัฒนา Learning and Development Experts การเรียนรู้และพัฒนาบุคลากร ในยุค เอ ไอ จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ที่ปรับเปลี่ยนตามความต้องการเฉพาะบุคคล การเรียนรู้จากมนุษย์ด้วยกันยังคงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการพัฒนาทักษะเชิงลึก โค้ชและที่ปรึกษาด้านการทำงาน Executive Coaches and Career Mentors เศร้าทำหน้าที่ช่วยให้บุคคลค้นพบศักยภาพของตนเองกำหนดเป้าหมายอาชีพที่สอดคล้องกับคุณค่าส่วนตัวและจัดการกับอุปสรรคทางความคิด ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการสื่อสารสองทางที่เข้าอกเข้าใจอย่างแท้จริง ครูและผู้สอนที่เน้นการพัฒนาทักษะเฉพาะ Specialist Educator เน้นการสอนทักษะที่เกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาและการทำงานร่วมกัน ซึ่งต้องอาศัยการจัดสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นการเรียนรู้และต้องมีการโต้ตอบแบบมนุษย์กับมนุษย์ กลุ่มที่ สาม ผู้จัดการและผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ Relationship and Management Specialists ในโลกที่เครื่องมืออัตโนมัติจัดการเรื่องราวทางเทคนิคได้เกือบทั้งหมดบทบาทของผู้จัดการและผู้บริหาร จึงเปลี่ยนไปเป็นการจัดการกับมนุษย์ และความสัมพันธ์เป็นหลัก ผู้จัดการความสัมพันธ์ลูกค้า Key Account Managers Relationship Manager เศร้าเน้นการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าคนสำคัญ การทำความเข้าใจความต้องการที่ซ่อนอยู่และการเจรจาต่อรองที่ต้องใช้ไหวพริบและศิลปะ ผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรบุคคล Human Resources Specialist โดยเฉพาะในงานที่ต้องจัดการกับความขัดแย้งการสร้างวัฒนธรรมองค์กร และการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน ซึ่งต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความยุติธรรมอย่างสูง ผู้อำนวยการด้านประสบการณ์ Chief Experience Officers ซี เอ็กซ์ โอ ตำแหน่งที่รับผิดชอบในการออกแบบและควบคุมประสบการณ์โดยรวมของลูกค้าหรือพนักงาน เพื่อให้เกิดความพึงพอใจและความผูกพันกับองค์กรในระดับอารมณ์ อาชีพเหล่านี้คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าแม้ เอ ไอ จะก้าวหน้าไปไกลเพียงใด แต่ความเป็นมนุษย์ Humanity และความสามารถในการดูแลซึ่งกันและกันจะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในอนาคต แนวทางการสร้างความร่วมมือระหว่างมนุษย์ และปัญญาประดิษฐ์ในการทำงาน มุ่งสู่การทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด เมื่อเราเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างทักษะที่ เอ ไอ เชี่ยวชาญ ตรรกะข้อมูลความเร็ว กับทักษะที่มนุษย์โดดเด่น ความคิดสร้างสรรค์อารมณ์การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ขั้นตอนต่อไปคือการเรียนรู้วิธีที่จะไม่แข่งขัน แต่จะทำงานร่วมกัน กับปัญญาประดิษฐ์เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่าการทำงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แนวคิดหลักคือการสร้างวงจรแห่งความร่วมมือ The Collaboration Loop ที่ เอ ไอ และมนุษย์ต่างเสริมจุดแข็งของกันและกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เอ ไอ รวบรวมและวิเคราะห์ เอ ไอ Gathers and Analysis ในจุดเริ่มต้นของงานใดๆ เอ ไอ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสมองส่วนหน้าที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเน้นไปที่งานพื้นฐานที่ใช้พลังงานการประมวลผลสูง การรวบรวมข้อมูลเชิงลึก Insight Generation เซา เอ ไอ จะทำการสแกนและประมวลผลชุดข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data เพื่อค้นหารูปแบบแนวโน้มหรือความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ซึ่งมนุษย์ใช้เวลาเป็นเดือนๆในการทำ การจำแนกและคัดกรอง Sorting and Filtering เศร้าเช่นในงานกฎหมาย เอ ไอ สามารถอ่านเอกสารทางกฎหมายหลายพันฉบับและคัดกรองเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีปัจจุบันในงานแพทย์ เอ ไอ สามารถช่วยคัดกรองภาพเอ็กซเรย์เพื่อหาเคสที่มีความเสี่ยงสูงก่อน การร่างและเตรียมการ Drafting and Preparation เศร้า เอ ไอ สร้างร่างรายงานทางการเงินเบื้องต้นร่างเนื้อหาการตลาดพื้นฐาน หรือสรุปวาระการประชุมจากบันทึกเสียงอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนที่ สอง มนุษย์ตีความและสร้างสรรค์ Human Interprets and Creates เมื่อ เอ ไอ ได้จัดเตรียมข้อมูลดิบและข้อสรุปเบื้องต้นแล้ว หน้าที่ของมนุษย์จะเปลี่ยนไปเป็นการนำเข้า ความเป็นมนุษย์ และความเชี่ยวชาญเชิงลึกเข้ามาในกระบวนการ การตีความบริบทและจริยธรรม Contextual and Ethical Interpretation เศร้ามนุษย์จะวิเคราะห์ผลลัพธ์ของ เอ ไอ ว่ามีความหมายอย่างไร ในสถานการณ์จริงที่เต็มไปด้วยปัจจัยด้านอารมณ์สังคม และจริยธรรม การตั้งสมมติฐานและการทดลอง Hypothesis Generation and Experimentation เศร้ามนุษย์ใช้ข้อมูลเชิงลึกจาก เอ ไอ เป็นฐานในการสร้างแนวคิดใหม่ๆ หรือรูปแบบธุรกิจที่แปลกใหม่ ซึ่งต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ การสร้างความสัมพันธ์และการโน้มน้าวใจ Relationship Building and Persuasion เศร้ามนุษย์นำเสนอข้อสรุปและแผนงานที่ได้จากการวิเคราะห์ของ เอ ไอ ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายมีเรื่องราว และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานหรือลูกค้า ขั้นตอนที่ สาม เอ ไอ ดำเนินการและวัดผล เอ ไอ Executes and Measures เมื่อมนุษย์ได้ตัดสินใจเชิงกลยุทธ์แล้ว เอ ไอ จะกลับเข้ามารับช่วงต่อในการนำแผนไปปฏิบัติในวงกว้างอย่างแม่นยำ การดำเนินการอัตโนมัติ Automated Execution เศร้าเช่นการปล่อยแคมเปญการตลาดดิจิทัล การจัดการห่วงโซ่อุปทานหรือการควบคุมเครื่องจักรในการผลิต การวัดผลและการติดตาม Measurement and Monitoring เศร้า เอ ไอ ติดตาม ประสิทธิภาพของการดำเนินการตามแผนและรวบรวมข้อมูลเพื่อป้อนกลับเข้าสู่ระบบ วงจรแห่งการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือนี้เป็นวงจรที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดย เอ ไอ เรียนรู้จากการตัดสินใจของมนุษย์ และมนุษย์ใช้ข้อมูลป้อนกลับของ เอ ไอ เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ในรอบถัดไปผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในอนาคตจึงไม่ใช่ผู้ที่ปฏิเสธ เอ ไอ แต่เป็นผู้ที่สามารถใช้งานปัญญาประดิษฐ์ให้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ได้อย่างชาญฉลาดและมีจริยธรรม